สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่พิมายนะครับ ตอนนี้ วัด วัดสะเพลงนะครับอำเภอเอ่ออำเภอพิมายโคราชธานีครับ เดี๋ยวผมไปพาไปดู สวยงามอลังการงานสร้างครับ ออกสีน้ำตาลน้ำตาลครับ ไปดูกันเลยครับ อันนี้เป็นรูปเอ่อครุเอ่อพญายักษ์ มีครุฑนะครับ เอ่อ นี่พุทธประวัตินะครับ สวยงามครับ วัดสะเพลงพุทธเจ้า ส่วนมากก็เป็นเรื่องราวประวัติพุทธประวัติของไทยนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ สวยงามครับ อันนี้ประเภทไหนครับ อันนี้ประเภทไหน
ประเภทขอครับผม
ประเภทขอ
ขอทางหน่อย
<laughs> ขอกับกอต่างกันตรงไหน
ขอก็กอต่างกันตรงไหน ความยาวเขาไม่จำกัดความยาว
อ๋อ
จะยาวขนาดไหนเขาไม่จำกัด
อันนี้คือขอหรือกอ
เอาผมขอ แต่ที่เขาตัดสินเขาตัดสินที่ต้นเทียน ประเภทกอต้อง
อ๋อ
ไม่ต่ำกว่าสามเมตร แต่ถ้าเกินสองเมตรห้าสิบขึ้นไปจะเป็นประเภทกอต่ำกว่าสองเมตรห้าสิบเป็นประเภทขอ
อ๋อ อันนี้คือไม่ไม่ไม่ถึงตามเกณฑ์เนาะขอขอบคุณครับ สวยมากครับ วัดอะไรนะวัดอะไร วัดตะเปงครับ อ๋อ นี่พญา อันนี้พระอินทร์นะครับเนี่ย นะพระอินทร์ครับ ใช่ไหม สวยมากครับ สวยงามครับ โอ้โห ประเภทขอครับ โอ้ ความวิจิตรบรรจงครับ ขอสวยมากครับ อลังการงานสร้างครับ สวยมากครับ เช้าวันที่วันที่วันพรุ่งนี้เช้าวันที่สิบตอนเช้ามีการแห่รอบ เราบ่ายๆก็เอาไปโคราชรอบยาโมครับ อย่าลืมอย่าพลาดไปดูยาโมต่อกันเลย